ดีครับ <laughs> สวัสดีด้านนู้นสิสวัสดี
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับผมอ๊อฟกีรติเทพทันครับ
ชื่อทเดชเทพทันครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
วินครับ
น้องวินครับน้องวินวันนี้เราใส่เสื้อเหมือนกันเลยอ่ะจริงไหมเนี่ย จริงไหมเนี่ยโอ้โห กินไฟกินไฟ โอ้โหโอเคโอเคขอบคุณมากครับลูกวันนี้ครับมาจากซ้งเสรีทองลูกชิ้นปลานะครับแพ็กเกจเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ลูกชิ้นที่อยู่ด้านในเป็นลูกชิ้นปลาซึ่งใช้ปลาทั้งหมด3ชนิดด้วยกันในการทำและให้ดูตรงนี้ครับ อันนี้เป็นเครื่องหมายรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ตัวลูกชิ้นปลาเขาจะเป็นแพ็กเกจมาแบบนี้เลย เรียบร้อยมาแบบเรียบร้อยเลยนะครับพร้อมทานทันทีอันเนี้ยเราทานเข้ามานานแล้วแหละแล้วก็นี่เป็นน้ำจิ้มเขาใช้น้ำมะนาวแท้ๆนะครับน่ารักมากอ่ะส่งมาให้น้องวินคุณอาส่งมาบอกว่าเนี่ย อันนี้เกี๊ยวกุ้งน้ำนะของน้องวิน คือเพื่อจะบอกว่าพ่ออย่าไปแย่งลูกกินนะโอเคคุณผู้ชมที่สนใจนะครับส่งเข้ามาเลยนะครับนี่โทรไปเลยเบอร์นี้ครับ 064-915-1987 064-915-1987 หรือ LINE แอดเข้าไปนะครับมีแอดนำหน้านะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Songfishball นะครับ SONGFISHBALL เอาละสั่งได้เลยนะครับมาด้านนี้กันเฮ้ย คุณนอนอ่ะ <laughs> คุณหลับแล้วเนี่ย โอเค ระหว่างที่วินกำลังนอนครับผมให้ดูนี้ นี่คือข้าวแห้ง5เซียนทะเล5เซียนทะเลดูความใหญ่ของวัตถุดิบที่เขาใช้นะครับแล้วก็ส่งมาได้เป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับโอ้โห ดีเลยอ่ะปิดมิดชิดสะอาดเลยแหมตกใจหมดเลยแล้วก็นี่ครับบะหมี่แห้งลูกชิ้นปลาแล้วก็ใส่บะเต็งบะเต็งคืนนี้นะครับบะเต็งคือหมูเนี่ย ที่ทำเนี่ยหายากแล้วเดี๋ยวนี้หาคนทำแบบนี้ยากแล้วแล้วดูแพ็กเกจเขามาเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะครับแล้วตอนมาเนี่ยเขาจะเอาสกอตเทปแปะมาเป็นอย่างดีเลยเพราะฉะนั้นปลอดภัยได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีอันนี้อีก เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นของร้านเนี้ยโอ้โห หอยจ้ออันใหญ่มากผมขออนุญาตใช้มือนะฮะขออนุญาตใช้มือ กล้องตามมาเลยนะฮะดูเทียบกันหน้าผมอะ โอ้โห โอเคนี่หอยจ้อนะครับนี่ใช้มือแล้ววางแล้วอันนี้โอเค วันนี้คุณแม่ส่งอันนี้มาให้ขอบพระคุณมากนะครับแกงเขียวหวานหมูบอกมาให้เอากินโอเค เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับนี่โทรสั่งเข้าไปเลยครับ 064-915-1987 064-915-1987 นะครับหรือไลน์เข้าไปที่ Songfishball นะครับ SONGFISHBALL โอเค โอ้โห เดี๋ยวให้ดูนี้ก่อน มาแล้ว ดูไส้เขาดิ หอยจ้อไส้เขาอะ โอ้โห โอ้โห โอเค โอ้อร่อยมาก เต็มคำเลย เอาละเดี๋ยวตอนนี้ผมกับน้องวินขออนุญาตก่อนนะครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับที่สวัสดีครับที่ด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้น อ้าว เอเอ <laughs> โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ